เข้ามหาลัย ตั้งใจจะเรียนเกษตร หวังจะช่วยประเทศ บ้านเมืองที่มันล่มจม กระดูกสันหลัง ของชาตินั้นยังยากจน ช่วยประชาชน ที่ยังไม่มีอันจะกิน
เธอชื่ออะไรอ่ะเราชื่อเตยนะ
จากบ้านมาไกล
เราชื่อโอเลี้ยงอ่ะ
หวังไว้ จะเรียนให้ผ่าน
เราบอกว่าเราอะอยากจะเป็นครูอ่ะที่
อ๋อเหรอ
ช่วยเหลือทาง
เรามาเรียนที่นี่อ่ะ
ก็เหมือนกันแหละเราก็อยากเป็นครูเหมือนกัน
บ้าน สร้างตัวปลดหนี้ปลดสิน
งั้น เราเป็นเพื่อนเธอได้ไหมอ่ะ
ได้
หยาดเหงื่อรินไหล โสมกายลดลงสู่ดิน ทำมาหากิน พลิกฟื้นพื้นดินบ้านเรา จบปริญญา ได้มากระดาษหนึ่งใบ ร่ำเรียนแทบตาย4 ปีผ่านไปได้อะไรมา ประสบการณ์ชีวิต4 ปีใช้ให้คุ้มค่า กลับไปพัฒนาบ้านเมืองของเราให้รุ่งเรืองไกล ตักอาหารแป้ง สั่งคนมาช่วยปลูกผัก ให้เป็นต้นรัก รดน้ำให้ใจชื่นช่ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน ดูแลเธอเป็นประจำ ปลูกจนหน้าดำ
คงไม่สามารถ
ไม่เป็นไรมึงทำไทยเราก็ได้เพราะว่าเราเป็นคนเขียน
เอายังไงเอาไหม
แต่แห้ว
ก็ใช้ตัวนี้
ปลูกต้นรัก
ใช่ตัวนั้นโอ้ยสั่งทางซ้ายมึงมั่งดิ
เข้ากล่อง จำนวน200กล่อง
อีกแล้ว
กล่องละ20 บาท
หน้า
เขียนนี่
ไม่เคยสนใจ
เข้ากล่อง
การเศษหน้าดำเนื้อตัวเหม็นโคลนสาบคว
เขียนว่า
จำนวน
าย
ตรงนี้เนี่ย
จะปลูกยังไง ต้นรักก็กลายเป็นแห้ว โอ้แม่สาว
เฮ้ยคนนั้นใช่ป่ะที่ชื่อโอเลี้ยงอ่ะ
ใช่ใช่คนนั้นแหละเราเดินไปคุยเขากัน
เธอใช่ป่ะที่ชื่อโอเลี้ยงอ่ะ
ใช่แล้วเธอชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อนาย
เธอ
เราชื่อสานะ
เธออยู่ตึกไหนอ่ะ
อันนี้เราอยู่ตึก15นี่เพื่อนเรานะเพื่อนเราอยู่ตึก21แล้วเธอเป็นไงบ้างเหรอ
ก็ดีเราอยู่ศึกษาเหมือนกันนะ
จริงหรือเปล่างั้นเราเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม
ได้จ้า
นี่รู้จักนะ
มีอะไรทักก็ได้นะมีอะไรทักก็ได้นะจ้าบ๊ายบายจ้า
เนี่ยเหรอเด็กศึกษาเกษตรไม่ไหวหรอก
ใช่
ชอบใช้แต่กำลัง
อ่ะ
ไม่มีสมองกันเลยมาใช้แต่กำลังไม่ไหวหรอก
วันนี้เอาแต่ขุดดินไดหญ้า เนี่ยเหรออนาคตรับราชการเขาจะรับไปเลย
ไม่รับหรอกแกไม่ไหวหรอกฉันว่า
ใช่เราลองไปคุยเขาดีไหม
ให้กลับไปนอนที่บ้านดีกว่า อย่างนี้ไม่ไหวหรอกเคลียร์ดีกว่าแต่ไหม
ไปไป นี่ เธออยู่คณะอะไรอ่ะ
ศึกษาเกษตร
อ๋อเหรอ
เรียนเกษตรเหรอนี่
แล้วเขาทำอะไรมั่งอ่ะ
เขาได้หน้าตาแค่นี้เองเหรอ
ทำตัวเจียบเจียม เหมือนไส้
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วไม่แล้วไงอ่ะ
อย่าไปทำเขาเลย เราอยู่ศึกษาเกษตรนะ เราจะเป็นครูนะ
เป็นครูเหรอเนี่ย
ของชาติจะเป็นยังไงแม่พิมพ์ของชาติ
ไม่ไหวหรอกเนี่ยครูจะสอนใครได้เนี่ยหาถามหน่อย
ขุดดินไดหญ้า ตลกไหม
สอนได้ขุดดินอย่างนั้นเหรอ
ขอโทษนะตามมาตาเรือ นี่เธออยู่คณะอะไรอ่ะ
ศึกษาเกษตรจ้ะ
ศึกษาเกษตรตายศึกษาเกษตรนี่เขาเรียนอะไรกันเหรอ
เราเป็นครูในอนาคตละเธอ
ขุดดินละสิวันๆไม่ทำอะไรขุดแต่ดินขุดแต่ผักไหวปะเนี่ย
เราคิดว่าทำอะไรได้บ้างอะหน้าตาอย่างเธอแล้วก็เธออ่ะ
ก็ทำได้มากกว่าเธอแล้วกันอ่ะ
ใจเย็นๆเราเป็นครู
เธอจะรู้ได้ยังไงว่าเธอทำได้มากกว่าเรา
เกษตรนะ เราจบไปเราต้องเป็นครูนะ
แล้วดูสิทำอย่างเงี้ยมันว่าสถาบันเรานะมันว่าภาควิชาเราให้เธอเราจะให้เราอยู่เฉยเหรอ
ก็ต้องใจเย็นๆน่ะ
อยู่เฉยๆแหละดีแล้ว ถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านไปนอนเลยไปไม่ไหว
ดินทำนาที่บ้านไป
แล้วเธอดีกว่าเราตรงไหนเหรอ
ก็จะดีกว่าก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ
เธอกลับไปที่บ้านนะ แล้วเธอก็ไปส่องกระจกว่าถ้าเธอดีกว่าเราเธอค่อยมาว่าเรานะ
ตายเธอมีสิทธิ์อะไรมาคนมีสิทธิ์อะไรมาเพื่อนฉันฮะอยากมีเรื่อง
ก็ทำไมก็มีสิทธิ์ละกันเธอยังมีสิทธิ์เลย
2 ต่อ 4จะเอาไหมล่ะ
ก็ได้
ใจเย็น
ต้องห้ามหรอกแต่ก็รู้กันไปว่าใครเป็นใคร
เธออะ แน่นักหรือไงฮะ
หืม เนี่ยเหรอแค่ศึกษาเกษตร